แต่ถ้ามันขยายขนาดเร็วต้องระวังเรื่องของมะเร็งเม็ดสีหรือมะเร็งชนิดอื่นๆหมอแบงแบงคริสตัลคลินิกนะครับพามาดูว่ารอยจุดดำๆที่หน้าเนี่ยมันสามารถเป็นโรคอะไรได้บ้างครับอย่างแรกที่คนทุกคนน่าจะเป็นกันเยอะและเพราะ ยู วี ที่แรงๆเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของฝ้าเนาะฝ้าถ้าสังเกตดีๆนะครับเขาจะเป็นผื่นปื้นสีน้ำตาล หรือบางเป็นทีเป็นสีเทา หรือบางทีก็เป็นสีดำถ้าเป็นหนักนะครับต้องขึ้นที่สองข้างนะครับขึ้นที่บริเวณที่มีการตกกระทบของแสงขอบเขตของฝ้าเนี่ยจะไม่ชัดเท่าตัวกระนะครับแล้วก็มักจะเป็นปื้นใหญ่ๆเท่ากันสองข้างกระนะครับจะเป็นลักษณะจุดเล็กๆสีน้ำตาลบางทีก็เป็นสีดำนะครับขอบเขตจะค่อนข้างชัดนะครับจะค่อนข้างอยู่ตื้นกับตัวฝ้าทำให้ขอบเขตของเขาเนี่ยชัดกว่านั่นเองนะครับแล้วมักจะไม่ได้เป็นขนาดใหญ่เป็นปื้นเท่ากับตัวฝ้านั่นเองนะครับต่อมานะครับกระลึกนะครับกระเนี่ยมันอยู่ลึกนะครับก็จะทำให้เห็นเม็ดสีเนี่ยออกเป็นสีเทาๆหรือว่าบางสีเป็นสีน้ำเงินหน่อยจะไม่ได้เป็นสีน้ำตาลขอบชัดเหมือนกับตัวที่เป็นตัวกระแดดหรือว่าตัวกระตื้นนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไฝนะครับเป็นเนื้องอกของตัวเม็ดสีก็จะมีทั้งที่เป็นเนื้องอกแบบดีแล้วก็เป็นแบบที่ไม่ดีเป็นมะเร็งนะครับในคลิปนี้เนี่ยหมอจะพูดในเรื่องของแบบดีก่อนละกันเนาะที่เราเจอบ่อยก็คือไฝตั้งแต่กำเนิดอาจจะเป็นจุดเล็กๆสีดำๆนะครับขึ้นที่บริเวณหน้าแล้วพออายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะโตขึ้นตามตัวนะครับอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้อันตรายนะครับถ้าสมมติว่าใครที่เป็นไฝตั้งแต่เด็กแล้วค่อยๆขยายขนาดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่ถ้ามันขยายขนาดเร็วมีการเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนสีไปอันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของมะเร็งเม็ดสีหรือมะเร็งชนิดอื่นๆที่หมอจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ